แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตสลากออมสินพิเศษ 2 ปี เริ่มต้นเพียง 100 บาท ลุ้นรับรางวัลสูงสุด 5 ล้านบาทจากธนาคารออมสินนะคะ สลากออมสินพิเศษ 2 ปี เริ่มต้นฝากเพียง 100 บาท ลุ้นรับสูงสุด 5 ล้านบาทนะคะ พร้อมรางวัลอื่นๆอีกกว่า 30 รางวัล สามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้หรือจนกว่าจะรับฝากครบวงเงินที่กำหนดนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะสลากออมสินพิเศษอายุ 2 ปี งวดที่ 219 หน่วยละ 100 บาท มีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือนเป็นเวลา 24 เดือน โดยรางวัลที่ 1 มูลค่ารางวัล 5 ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะคะ เงินรางวัลและดอกเบี้ยของบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี ฝากครบอายุจะโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอน โดยอัตโนมัตินะคะ มาดูรายละเอียดหลักเกณฑ์นะคะหลักเกณฑ์และรายละเอียดนะคะ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน 2565 เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีนะคะ เป็นบุคคลธรรมดา อายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป หรือนิติบุคคลทุกประเภท อายุ 2 ปี สิทธิ์การถูกรางวัล 24 ครั้ง หน่วยละ 100 บาท รายละเอียดของดอกเบี้ยนะคะ ฝากครบ 2 ปี ได้รับดอกเบี้ย 0.10 บาทต่อหน่วยหรือร้อยละ 0.05 ต่อปี อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากนะคะ 1. ฝากไม่ครบ 3 เดือน หากส่วนลด 2 บาทต่อหน่วย 2. ฝากไม่ครบ 2 ปี ไม่ได้รับดอกเบี้ย มาดูวงเงินในการรับฝากนะคะ 1 ฝากขั้นต่ำ 100 บาท หรือ 1 หน่วย 2 ไม่จำกัดวงเงินรับฝากต่อรายระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ย การจ่ายดอกเบี้ยหรือเมื่อครบระยะเวลาฝาก โดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะคะ การออกรางวัลทุกวันที่ 1 ของเดือนนะคะ ยกเว้นเดือนมกราคมและพฤษภาคม ออกรางวัลวันที่ 30 ธันวาคม และ 2 พฤษภาคม หยุดจำหน่ายทุกวันที่ออกรางวัลนะคะ การรับรางวัลนะคะ โอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียก ที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดจากวันที่ออกรางวัลนะคะ เงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขหลัก 1. ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกเป็นบัญชีคู่โอนสำหรับรับโอนเงินต้นและดอกเบี้ย เมื่อสลากครบอายุและเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝาก 2. รับฝากบัญชีร่วมได้ไม่เกิน 3 คน 4. ไม่รับฝากบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์นะคะ สลากครบอายุ โอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝาก ประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะคะ ทีนี้มาดูเงินรางวัลกันนะคะ รางวัลที่ 1จำนวนที่ออกรางวัล 1 ครั้ง เงินรางวัล 5 ล้านบาท รางวัลที่ 2จำนวนที่ออกรางวัล 1 ครั้ง เงินรางวัลนะคะ 1 ล้านบาท รางวัลที่ 3จำนวนครั้งที่ออกรางวัล 5 ครั้ง เงินรางวัลละ 10,000 บาทนะคะ รางวัลที่ 4จำนวนครั้งที่ออกรางวัล 10 ครั้ง เงินรางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่ 5จำนวนครั้งที่ออกรางวัล 15 ครั้งนะคะ เงินรางวัลละ 1,000 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัวจำนวนครั้งที่ออกรางวัลนะคะ 1 ครั้ง เงินรางวัลละ 50 บาท รางวัลเลขท้าย 3 ตัวจำนวนครั้งที่ออกรางวัล 1 ครั้งนะคะ เงินรางวัลละ 20 บาท กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่ 1 และรางวัลที่ 2 นะคะ มาดูดอกเบี้ยเมื่อครบอายุนะคะ ระยะเวลาฝากก็คือฝากครบ 2 ปี ดอกเบี้ยเป็นบาทต่อหน่วยนะคะ 0.10 อัตราดอกเบี้ยต่อปี 0.05% ถอนคืนได้รับนะคะ 100.10 บาทนะคะ การออกรางวัลนะคะ ธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากออมสิน 2 ปี ณ ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่ 1 ของเดือน โดยจะทำการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย หรือ NBT และสื่อสารออนไลน์ Facebook Live NBT 2 HD ตั้งแต่เวลา 10:30 น.ถึงเวลา 11:20 น.นะคะ สนใจสลากออมสินพิเศษ 2 ปี โดยเริ่มต้นเพียง 100 บาท ลุ้นรางวัลสูงสุด 5 ล้านบาทนะคะ พร้อมรางวัลอื่นๆอีกกว่า 30 รางวัล ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะรับฝากครบวงเงินนะคะ